ค่ายโตเกียวโดนสั่งปิดจริงหรือ
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้กะขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุ้มยอดรักชาแนลค่ะพี่น้อง มีเรื่องมีราวมาบอกสู่พี่น้องฟังคือเก่าเนี่ยนะคะพี่น้องเอ้ย ล่าสุดค่ะพี่น้องเกิดประเด็นขึ้นอีกแล้วค่ะ เกิดประเด็นขึ้นอีกแล้ว ประเด็นหยังวะติมื้อนี้สิมาบอกสู่ฟังค่ะเนาะ มีประเด็นก็คือว่าค่ะ มีเพจเพจหนึ่งค่ะพี่น้อง ซึ่งเป็นเพจเปิดใหม่เนาะ เป็นเพจเปิดขึ้นมาใหม่น่าสิสร้างได้บ่โดนดอกค่ะ คนแชร์ก็หลายอยู่ แชร์นะ <laughs> คนแชร์ก็หลายอยู่ค่ะพี่น้องเนาะ เออ เนาะ ซึ่งอ่าคิดว่านะคะเนาะ เพจเพจนี้ค่ะ ตั้งขึ้นมาเพื่อจะดิสเครดิต ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอสบิ๊กของเฮานะคะเนาะ แล้วก็โจมตีค่ายโตเกียวมิวสิกนะคะพี่น้องแน่นอนเลยแหละอืม เพจนี้ตั้งขึ้นมาใหม่ค่ะ ไปเบิ่งแล้วเนาะ นาสิตั้งขึ้นมาประมาณวันที่หกสิงหาค่ะ ประมาณได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ละค่ะพี่น้อง อืม เนาะ ซึ่งนะคะ ในในเพจนี้ค่ะ ซึ่งในเพจนี้เนาะโพสต์เกี่ยวกับโตเกียวมิวสิกทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้อง อืม ส่วนมากโพสต์นี่มีแต่ลบทั้งนั้นเลยค่ะ เออ แต่มีโพสต์โพสต์หนึ่งนะคะ เป็นโพสต์ล่าสุด ถึงซึ่งไปเปิดเบิ่งแล้วนะคะเนาะ ค่อนข้างสิแรงค่ะ แรงเติบหนึ่งอยู่ เพิ่นโพสต์ว่าจังไหนพี่น้องฟังเด้อ เพิ่นโพสต์ว่า เตรียมปิดตัว ค่ายได้เลย ร้องเพลงห่วย จุดๆ สั่งปิดเอง โตเกียว ว่าซั่นเพิ่นว่า ว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง โอ้ย ว่าซั่น ว่าสิสั่งปิดว่าซั่น เห็นแล้วก็ฟ้าวมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะคะเนาะ อืม แล้วก็สิมาขยายความนะคะเนาะ ว่าเอาเพจเพจนี้เป็นหยังเฮ็ดขึ้นมาหยังเฮ็ดขึ้นมาเพื่อสิมาโจมตีค่ายโตเกียวมิวสิกติ เจ้าคิดดีละบ่ เออ สิมาโพสต์จั่งใด อืม เจ้าก็จะแม่นเก่งคักเนาะ ก็ว่าสิมาสั่งปิดค่ายเพิ่นว่า กะว่าจะมาสั่งปิดค่าย สั่งปิดอะไรใครได้ด้วยเหรอ อืม เจ้าเป็นผู้ใดน้อพ่อใหญ่ เจ้าคือเก่งแท้ เจ้าก็มาโพสต์ซะแบบนี้นะ คือจั่งเจ้าของมีอำนาจคักแน่แท้ สิมาสั่งปิดชี้นิ้วปิดปิดค่ายโตเกียวมิวสิกเด้อมื้อนี้มื้อนี้ได้นำบ่ โอ้ยโอ้ยจะแม่นเจ้าเว้าง่ายคือจั่งปอกกล้วยเข้าปากเนาะ อืม เจ้าเอาหยังมาตัดสินใจเนาะ มาตัดความสำคัญได้เนาะ เออ มันก็บ่ได้ปิดง่าย ปิดโพ ปิดง่ายโพดโพปานนั้นดอก อืม ก็เว้าประมาณว่าเรื่องร้องเพลงก็เว้าบ่ม่วนร้องบ่ม่วนจั่งซั้นจั่งซี้ เจ้าก็เว้าไปเนาะ อืม เจ้าได้ไปฟังไป ค่ายโตเกียวมิวสิคนั่น ซาสิกล้าไปปิดเพิ่น ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลาล่ะสร้างการตลาดไว้หลายคนรู้จักรู้หลายเต็มโซเชียลผู้ใดบ่รู้จักโตเกียวมิวสิคตอนนี้ เป็นไปบ่ได้ค่ะ แต่แม่อั่นช่องสาวอั่นอุ้มยอดรัก ชาแนลนี่อยู่บ้านนั่น เพิ่นรูดไปนี่โอ๊ยคันเว้าถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พูดถึงค่ายโตเกียวมิวสิคเลาไล่เบิดทุกคนว่ามีไผแหน่ น้องยูริโตเกียวมิวสิคน้องลีโอ น้องซีแกม ก้องวายุพู้น เลาเอิ้นน้องเจนนี่ไปพู้นน้องสแตมแดนซงแดนเซอร์แม่ข้อยรู้เบิดไปทำการแสดงอยู่ไสเลารู้เบิด อืมนั่นล่ะก็สิให้รู้ว่าค่ายโตเกียวมิวสิคตอนนี้เพิ่นดังแรงยิ่งเพิ่นมีรถแห่เนาะ รถแห่บัดนี้พอเปิดตัวแค่นั้นล่ะคิวงานยาวปืดเลยพี่น้อง ล่าสุดเพิ่นก็เป็นรถแห่แจกเงินล้านพู้นน่ะ พู้นน่ะ เจ้าสิไปปิดเลาได้จั่งใด โอ้ย เนาะ คันว่าผลงานเพลงของค่ายเพิ่นนั่นติออกมาเพลงใดก็ล้านวิวล้านวิวอ่าน้องซีแกมออกมานั่น สองสามเพลงล่าสุดน้องยูริออกเพลงมาหยังแฟนแนวใดแฟนแนวใดจะไปฟังละไป จะแม่นม่วนเนาะผู้ใหญ่ฟินแลนด์นั่นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลาไปไสก็มีคนฮัก คนสนับสนุนเลาเพราะว่าเลาเป็นคนที่ มีจิตใจดีเนาะ คันว่าเห็นคือจั่งน้องยูริจั่งซี้ เป็นคนร้อยเอ็ดเด้อคนดงมันบ้านเดียวกันกับข้อยใกล้กันนี่ล่ะเออ เห็นว่าร้องม่วนนี่เลาก็ไปเอาตัวมาอยู่ในค่ายนำจนตอนนี้น้องยูริมีชีวิตที่ดีขึ้นพู้นเด้อเนาะเลาโลด โอ๊ยเนาะคันเว้าถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่น จั่งใดข้อยก็สนับสนุนเลาเด้ออื้อข้อยมักเลาข้อย ข้อยว่าเลาโอ๊ยจะปิดค่ายเลาบ่ได้ดอก อืม เนาะ เออและเจ้านี่มาโพสต์แบบนี้ได้จั่งใดเนาะข้อยก็คิดอยู่ข้อยเห็นแล้วข้อยอู้เจ้ามา โพสต์ว่าสิสั่งปิดค่ายเลาได้จั่งใดเนาะอืม เนาะ เนี่ยกำลังมองว่าอั่น โพสต์โพสต์แบบนี้น่ะ คือว่าล่ะทั้งนี้ทั้งนั้นตอนนี้นะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ายโตเกียวมิวสิคเนาะ เพิ่นโด่งดังเพิ่นมีกระแส ไปไสก็มีแต่คนรู้จัก อีสานกลางใต้ หรือว่าทางไหนเนาะค่ะเนาะก็จ้างเพิ่นเพิ่นก็ไปทำการแสดงหมดทุกหม้อง ก็เข้าใจอยู่ค่ะก็สิมีคนมักบ่มักเพิ่นเนาะค่ะเนาะเฮ็ดเพจขึ้นมาโจมตีเพิ่นโพสต์โจมตีเพิ่นหลายๆเพจเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่รู้ว่าเป็นเพจเดียวกันบ่ล่าสุดเนี่ยที่มาโพสต์เนาะค่ะว่าให้เลานั่นโจมตีเลาแหน่โจมตีอั่นนักร้องแหน่นั่นที่อยู่ในในค่ายเลานั่นล่าสุดโจมตีนั่นเพจยายหยังเกาะจุดๆๆๆๆนั่นทุกคนรู้อยู่ดอกเนาะล่าสุดก็มีเอาเรื่องเอาราวของบ่าวก้องวายุมาเว้าคือกันไปขุดไปค้นเรื่องราวจากที่เลาบ่มีลูกค้นพ้อจนเลามีลูกสองสามคนพี่น้อง โอ๊ยข้อยละงึดเนาะโอ๊ยจั่งใดก็อยู่ซื่อซื่อเถาะเห็นเพิ่นอั่นโด่งดังมีกระแสก็สนับสนุนเพิ่นเนาะอย่าไปโจมตีเพิ่นเถาะอยู่ไผอยู่มันพี่น้องเอ้ยอืมเนาะโอ๊ยเนาะอืมเพราะฉะนั้นนะเนาะเราต้องรอนะคะอ่ารอดูว่าอ่าเพจเพจนี้นี่ที่เพิ่นโพสต์ที่เพิ่นโพสต์มานี่แล้วสิกล้าปิดค่ายโตเกียวมิวสิกบ่พี่น้อง แต่ว่าข้อยนี่บ่เชื่อเด็ดขาดเนาะบ่เชื่อเด็ดขาดว่าสิปิดค่ายโตเกียวมิวสิกได้เนาะค่ะเนาะเออเพราะว่าค่ายโตเกียวนี่บ่แม่นค่ายธรรมดาเดะพี่น้อง บางคนน่ะบ่รู้จักมองว่าเฮ้ยค่ายโตเกียวนี่เป็นค่ายใหม่บางคนเพิ่นคิดเนาะเป็นค่ายใหม่สิไปรอดบ่หรือบ่รอดอ่าและอีกอย่างหนึ่งเป็นเด็กมาบริหารค่ายว่าซั้นเพิ่นว่าอายุยังน้อยอยู่วุฒิภาวะเนี่ยความเป็นผู้นำนี่สิได้บ่อือเป็นตาไปรอดบ่เพิ่นว่านะคะเนาะเออแต่ว่าก็บ่ได้มาอวยหรือว่าชมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้ออืมถึงแม้ว่าเลาเด็กน้อยเลาก็ลูกสองแล้วเดะพี่น้อง <laughs> และอีกอย่างหนึ่งเนาะวุฒิภาวะเลาเป็นผู้นำแรงค่ะว่าซั้นน่ะเลาสิสร้างค่ายโตเกียวมิวสิกได้บ่เลาสิมีรถแห่ได้บ่เลาสิมีคาเฟได้บ่พี่น้องเลาสิซื้อที่จักไร่เป็นร้อยร้อยไร่ได้บ่บ้านจักหลังแล้วเจ้าว่าล่าสุดสิสร้างคาเฟแล้วก็สิมีบาร์โฮสอยู่ขอนแก่นพี่น้องเบิ่งติล่ะ อั่นหัวเลานั่นธุรกิจเวลาของเลานั่นเป็นเงินเป็นทองโอ๊ยเนาะเจ้าก็ได้เลาล่ะหัวธุรกิจแท้อืมเนาะพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหลังบ้านเลานั่นโอ๊ยมีการวางแผนระบบเขาดีคักพี่น้องจั่งใดก็ล่มบ่ได้ดอกอืมอย่ามาโพสต์อย่ามาเว้าใส่เลาแบบนี้เด้ออืมคันคิดสิโพสต์อีกเซาสา จั่งใดเลาก็มีแต่เจริญเจริญเบิ่งแหน่เลาย่างไปไสแฟนคลับ โอ๊ย จนสิบ่มีทางสิย่าง คันโพสต์ติยอดกดไลก์ยอดคอมเมนต์เป็นพัน โอ๊ย เห็นแล้วน่ะจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อืม เนาะ เอ้า จั่งใดก็ซึ่งบ่มีทางปิดค่ายได้แน่นอนค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่เลาเก่งแรงเลามีหลังบ้านที่แข็งแรง แล้วก็ทีมงานที่แข็งแกร่ง อ่า นักร้อง แดนเซอร์ค่ะ ตอนนี้แดนเซอร์เลานี่โอ้โห ไหนสิได้รับเป็นพรีเซนเตอร์อีก โอ้เยอะแยะค่ะ ล่าสุดบ่าวก้องวายุก็ได้ไปแสดงละครสั้นละตัวพี่น้อง พี่น้องได้เห็นบ่เพิ่นเอาอั่นโพสต์ลงอยู่คลิปสั้นนั่น อย่าลืมไปเบิ่งเด้อเนาะ งานเข้ารัวๆอ่า แล้วก็อย่างหนึ่งปิดเลาบ่ได้ดอกค่ะ คิวงานเลาแน่นคักแน่นแน่ เออ ล่าสุดเนี่ย วันที่ยี่สิบสามสิงหาคมเนี่ย เลาสิมาแสดงอยู่ Silver Blue by ซับแดง เคหะบางพลีนี่ค่ะ ใกล้ๆอุ้มยอดรักชาแนลอยู่นี่ล่ะค่ะพี่น้องข่อยนี่ล่ะผู้หนึ่งสิไปจองโต๊ะสิไปจับมือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เออเนาะพี่น้อง ตอนนี้กำลังชวนหมู่อยู่ชวนหมู่อยู่ว่ามีไผสิไปนำบ่ตลาดสดก็มีหลายสองสามคนเด้อพี่น้องคันไปก็สิได้ลงคลิปให้เบิ่งเด้อ อืมแล้วมาไกลข่อยแฮงผู้ใหญ่บ้านนี่ข่อยก็คิดอยู่คันเลามาไกลๆนี่ข่อยสิไปเบิ่งเลาแต่ว่าข่อยก็บ่ทันได้เห็นโตจริงเลาดอกพี่น้องเห็นแต่อยู่ในเฟซคือกันนั่นล่ะเนาะแต่ว่าผู้เพิ่นเคยเห็นน่ะเลาว่าโอ๊ยตัวจริงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลาหล่อหล่อว่าซั้นขาวตัวน้อยน้อยหนึ่งว่าซั้นอืมเลาหล่อแรงข่อยก็เลยอยากเห็น อืมเนาะโอ๊ยเนาะพี่น้อง อืมจั่งใดก็สิได้ไปเบิ่งก็สิเอามาฝากพี่น้องเบิ่งอยู่ดอกเด้อคลิปเด้อเนาะพี่น้อง เอ้าจั่งใดก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี เด้อค่ะเด้อคอยติดตามสนับสนุนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ายโตเกียวมิวสิคต่อไปนะคะเนาะจั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอุ้มยอดรักชาแนลด้วยนะคะพี่น้อง เพื่อว่ามันสิเป็นกระดิ่งติ๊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 งน่ะสั่นให้พี่น้องได้เบิ่งทุกคลิปที่สาวอุ้มลงเด้อเออลงยามคลิปใดเจ้าก็สิได้มาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเอาสุดท้ายนี้นะคะ ขอให้พี่น้องสิอวยพรอวยชัยให้พี่น้องก่อนอืมจำบ่ได้ดอกแต่ข้อยสิอ่านเอา ขอให้พี่น้องร่ำรวยกันทั่วหน้า โชคลาภลอยมาไม่ขาดสาย เงินทองไหลมาเทมาอย่างมากมายพี่น้อง และสุดท้ายขออวยพรให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนเถิดสำหรับคลิปนี้สาวอุ้มขอลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ